ครับทุกคน 1-2 แคบๆนะครับ วันนี้ สอนยังไงให้เข้าใจง่ายที่สุด นี่นะยืนหลายคนต่อยก็กว้างนะครับ ไม่เก็บคางไม่เก็บอะไรครับ วันนี้เดี๋ยวมาสอนง่ายๆ ทุกคนจินตนาการง่ายๆนะปืนนะทุกคนเคยเล็งปืนปะ เล็งปืน เวลาต่อยนะทุกคนเราจะไม่ดึงหน้า ออกจากคาง ไม่ดึงหน้าออกจากศูนย์เล็งของเราทั้งนั้น เวลาต่อยให้เราต่อย ฮึบแล้วก้มหน้าเล็งปืน ง่ายๆคิดอย่างนี้เลยเล็งปืนเล็งยังไง ถ้าเรายิงปืนไม่เล็งมันก็ไม่โดน เพราะหนึ่งเล็งถ้าโดนและแคบๆสอง สลับกาดนะครับหมัดหน้าดึงกับคางหมัดหลังไปถึงเป้า ปั้ง ดึงกลับอย่าลืมบิดตัวนะหนึ่งสองดูขาด้วยดูขาด้วยขึ้นขวาไปหมดเลยนะพัง ยืนให้แข็งแรงนะเราจะไม่โน้ม balance มา อะไรทั้งนั้นไม่โน้ม balance ดึงกับคาง ยืนให้แน่น ยืนให้แน่น มอง แจ๊บเห็นไหมต่อยไปแจ๊บไม่โคลงเคงอะไรทั้งนั้น ยืนแน่นๆเหมือนเล็งปืน สองตรงสลับ ดึงกลับ เคลื่อนที่หน่อย เคลื่อนที่หน่อยหนึ่งหนึ่งแจ๊บฮึบตรงแล้วเห็นไหมไม่ขยับเยอะไม่เหวี่ยงไม่อะไรทั้งนั้นแจ๊บหนึ่ง สองสลับ ดึงกลับ ถ้าทุกคนไม่เข้าใจให้นับเป็นจังหวะนะหนึ่งสองสามเคลื่อนที่ ดูมุมข้างบ้าง หนึ่งแคบย่อลงนะทุกคนเราจะไม่เหินขึ้นอย่างนี้ ย่อลง รับปัง อย่าลืมพลิก ดึงกลับเคลื่อนที่ เคลื่อนที่ แจ๊บ ต่อยปั๊บดึงกลับเสร็จ เข้าใจง่ายไหมเล็งปืนถ้าเข้าใจยากบอกด้วยเดี๋ยวจะแก้ใหม่พูดไปเรื่อยอะ ไม่รู้พูดอะไรแค่นี้แหละ